HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยาสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยอีกรอบหนึ่งครับผม
อืม สวัสดีกันเข้าไป
เอ๊ะทำไมวันนี้กล้องมันดูใกล้ไหม
<chuckles> เออ
อีกนิดนึงจะเข้าไปในรูจมูกผมอยู่แล้วนะฮะทำไมกล้องมันใกล้จังวันนี้
เขาจะได้เข้ากับดิฉันไง เพราะว่าฝั่ง ฝั่งดิฉันเนี่ยมันแบบเห็นชัดเจนไง
ผมไม่ต้องการให้เห็นชัดเจนผมต้องการให้เห็นแบบขมุกขมัว
อืม คุณก็ถอยไปสิ
ถอยไม่ได้มันติดฉาก
อืม <chuckles> ใช่ ๆห้องเล็ก
คือเนื้อห้องผมมันเล็กมันเล็กมันเล็ก
ห้องห้องเล็กห้องเล็ก ค่ะ
โอเคโอเคระดับนี้โอเคเนาะ
เออ หลายคนบอกว่าอยากได้เสื้อคุณจังเลยเนี่ย
โอเคไหม
เออ
ไปขอบอสสิเมื่อกี้ก็ไปคุยกับบอสอยู่เอ
เหรอ
อคุยกับบอสอยู่เมื่อกี้บอสก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกบอสนิสัยดีอยู่แล้วอืมไม่
แล้วแล้วแล้วบอสว่าไงบ้างอะ บอสต้องของงบสักสามปีไหม
บอสบอสไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลย
อืม
อืมด่าอย่างเดียว
<chuckles> เออ
เออหันหลังไม่ได้เลยนะเออใครหันหลังก่อนโดนเลยนะ
ค่ะ เสียบเลย
<laughs> โดนเลยนะ
<chuckles> นี่เวลาอยู่กับดิฉันก็ดูน่ารักลงนะ
เออ อืม
เวลาดิฉันแค่ก้าวเท้าออกจากออฟฟิศไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ดาบเตรียมตัวฉัน
หมายถึงใครหมายถึงบอสใช่ไหม
หมายถึงคุณ <chuckles> บอสก็น่ารักกว่าดิฉัน
หรอ เอาความจริงมาพูดไหม
<chuckles> ไม่รู้ดิเวลาต่อหน้า
ไอ้บอสฟังอยู่นะ
ต่อหน้าบอสจะเรียกคนสวย ดิฉันก็หันทันทีเลยอ่ะ
เขาก็เรียกอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละเจอใครเขาก็เรียกคนสวยหมดอ่ะอืม
เกือบดีแล้ว <laughs>
เมื่อก่อนเข้ามาใหม่ๆนะเมื่อประมาณสิบ
อืม
สิบสี่ปีที่แล้ว
โอ้
บอสก็เรียกคนหล่อคนหล่อ
เออแล้วตอนนี้ล่ะ
อืมที่ไหน ก็เรียกหล่อทุกคนอ่ะในออฟฟิศอ่ะก็เรียกคนหล่อคนหล่ออ้าวเขาไม่ได้เรียกเราคนเดียวนี่เขาเรียกทุกคนนี่
เรียก คือ ตอนตอนแรกเราก็รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นคำชมของเราคนเดียวแต่เปล่าเลย
ไม่ใช่
มันคือเป็นคำทักทายตามมารยาท
เรียกทุกคน เรียกทุกคนเรียกทุกคนอืมอืม
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเมื่อวันก่อนวันจันทร์ ดิฉันยืนอยู่คุณอภิสุขเดินทาง เดินผ่านดิฉันมา
อืมอืม
สวยจัง ดิฉันก็ เอ๊ะ หรือมันเป็นมารยาทนะ
เขาหมายเขาหมายถึงเสื้อหรือเปล่าหรือเขาหมายถึงบรรยากาศในออฟฟิศว่าเออดูดีจัง
<chuckles> ไม่รู้ ไม่ไม่รู้อยู่ๆก็แบบสวยจัง อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็เอาแค่นี้แหละ ดิฉันก็ไม่ได้สนใจ <chuckles> ไม่รู้ไม่สนใจ
เขาคงไม่ได้พูดถึงคุณหรอกมั้ง คุณ คิดเข้าข้างตัวเองสิสวัสดีทักทายหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณธงชัยนะครับคุณอภินันท์คุณต้นรักคุณอาร์มอมรเทพพี่พันธ์ด้วยนะครับคุณประภาสด้วยนะครับคุณเอกจิตคุณชูเกียรตินะฮะแล้วก็อีกหลายๆท่านคุณกระปุกแดงคุณสุรินทร์นะครับคุณเกตด้วยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ทักทายหลายๆท่านครับผม
โอ้ แค่ทักทายก็กินไปสิบนาทีแล้ว <laughs> ใช่ๆนะคะ
นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะแต่ข้อความมันเลื่อนเร็วนะคุณรัชชานนท์ด้วยนะฮะพี่สายมาครับเย็นนี้ได้นัดน้องฝนมาหรือเปล่าครับ
อื
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมตอบไม่ได้
ม อย่าสิเตรียมลาป่วยแล้วนะจ๊ะ <chuckles> เตรียมเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวันจันทร์โดนแล้วนะเมื่อวันจันทร์ที่ออฟฟิศไม่ตกอืมไปตกกลางทางวันหลังถ้าจะตกตกตั้งแต่ที่ทำงานเลยเราจะได้รู้เราจะได้ไหวตัวทันเราจะได้ไม่ออกจากที่ทำงานไปตกกลางทางหลอกเราให้ดีใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม เหรอ
เปียกเป็นลูกแมวเลยเละเลย
โอ้ลูกแมวดูน่ารักอะ
ก็น่ารักไง
<chuckles>
คุณใจ คุณจะให้เปรียบเทียบเป็นอะไรอ่ะเออเออ
เออเป็นกระต่ายกระต่ายดิฉันยังติดใจไอ้ท่ามันของคุณเนี่ยฉันงงมากเลย
เป็นกระต่ายใช่ไหม เดี๋ยวพุธหน้ามาเล่นกันใหม่เดี๋ยวพุธหน้ามีคำใบ้เท่ๆมาฝาก
ทำไม <laughs> เออ
คุณคุณประพันธ์บอกว่าเสื้อคล้ายโรงพยาบาล
ค่ะ
นี่เห็นผมเป็นผู้ป่วยเหรอฮะ
คือยังไง
ผมไม่ใช่ผู้ป่วยนะ เห็น
<laughs> เอ
อันนี้เสื้อสถานีนะ
อ เหมือน เหมือนคุณหนีออกมาจากโรงพยาบาลเลยแบบเนี้ยเหรอ?อื
ใช่เขาตามตัวอยู่นะปกติพยาบาลก็จะมาป้อนยาแต่เราก็
ม ค่ะ
เราก็ไม่กลืนหรอกเราก็อมไว้พอพยาบาลกับหมอเดินไปเราก็คายทิ้ง
อันนี้คือผู้ป่วยวี
ผมไม่ใช่ผู้ป่วยนะ
ไอพี อา
เอ้ยผมไม่ใช่ผู้ป่วยนะสวัสดีคุณสมเกียรติด้วยนะครับสวัสดีพี่พักคีอินด้วยนะฮะมาแล้วนะคุณเสมาคะคืนนี้ฮังการีกี่ลูกดีคะ
ค่ะ <chuckles>
อ๋อพี่พักคีอินเขาเชียร์เยอรมันไงแล้วคืนนี้เจอกับฮังการีใช่ไหม
อ๋อ ๆ ใช่ ๆคุณ
โดนแน่เยอรมันนะโดนแน่พี่พักคีอินโดนแน่ผมเชียร์ฮังการีนะคืนนี้ผมออกตัวก่อนเลยเอ่อคุณสมเกียรติบอกว่าสุขุมวิทซอยหนึ่งครับแดดแรงมากอ๋อขอบคุณมากฮะ
<chuckles> เออ ค่ะคุณฮังการี แต่ดิฉัน hungry แล้วตอนเนี้ย <laughs> หิว
อ่ะคุณสมเกียรติบอกว่ามีอุบัติเหตุมา
ค่ะ ไปเลยดีกว่าที่ถนนพัฒนาการค่ะ คุณสมเกียรติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพัฒนาการช่วงไหนครับพี่สมเกียรติ
ปากซอยสิบเจ็ดครับขาออกนอกเมืองครับ
อืม ครับเป็นรถอะไรชนกันครับ
เอ่อรถบรรทุกดินครับ
อืมชนกับรถ
ชนกับรถเก๋งอีกสามคันฮะ
โอ้
โอ้มีคนเจ็บไหมครับ
ขวางทุก ขวางทุกช่องทางครับ
มีมีคนเจ็บไหมครับ
เอ่อผมกำลังออกไปยูเทิร์นผมเลยไม่เห็นใกล้ชิดฮะ
อ๋อ แล้วตอนนี้รถที่ตามหลังมาคือไปไม่ได้เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ล็อกทุกเลนครับรวมทั้งรถที่ลงมาจากสะพานลอยฮะ
โอ้ โอ้เพราะว่าท้ายแถวเนี่ยจะไปถึงแยกคลองตันแล้วนะครับเนี่ยประมาณแปดร้อยกว่าเมตรแล้วอ่ะ
หมดนะครับ ครับ
โอ้ติดยาวเลยแล้วฝั่งกลับกันเป็นไงครับติดไหม
เอ่อขาเข้าเมืองคล่องตัวฮะ
อืมแต่ไม่เห็นผู้ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับเพราะว่ายูเทิร์นมาก่อน
ไม่น่าจะไม่มีครับ
อ๋อกีดขวางทุกช่องทางนะจุดนี้เดี๋ยวยังไงรีบประสานงานให้เลยนะครับพี่สมเกียรติ
ครับขอบคุณครับ
แถว แถวนั้นนี่ฟ้าครึ้มหรือยังครับ
เอ่อแดดยังแรงอยู่ฮะ
อ่าครับผม
ค่ะ ให้คุณเสมาไปอยู่ตรงนั้นสิคะ เดี๋ยวฝนก็จะมา <chuckles>
สบายใจนะขอบคุณมากพี่สมเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเป็นอุบัติเหตุพัฒนาการฝั่งขาออกนะคะบริเวณปากซอยพัฒนาการ
สวัสดีครับ อืม อืม
สิบเจ็ด นะคะ
ครับผม
รถบรรทุกดินชนกับรถเก๋ง สาม คันขวางทุกช่องจราจรเลยค่ะ
อืม ใช่ตอนนี้ท้ายแถวยาวนะครับอย่างที่บอกประมาณแปดร้อยหกสิบเมตรนะครับมาจากทางด้านของแยกคลองตันแยกคลองตันอยู่นี่นะครับผ่านพ้นแยกคลองตันมาเล็กน้อยเจอท้ายแถวเลยนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของพัฒนาการใกล้เคียงกับซอยสิบเจ็ดนะถ้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้อยู่มาที่ถาวรทวัฒน์ก็ยังใช้การได้นะครับทั้งไปทั้งกลับส่วนฝั่งกลับกันเมื่อสักครู่คุณสมเกียรติให้ข้อมูลไว้บอกว่ายังไม่มีปัญหาการจราจรนะยังเคลื่อนตัวได้นะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
สวัสดีคุณลัคนาด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะดีเจคนสวยกับคนหล่อขอบคุณมากครับผม
อื ม
วันนี้คุ้มปวยเอียงนะฮะอย่าลืมนะฮะกระบี่ไร้เทียมทาน
ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อกระเทียมให้
อืม
<chuckles>
<coughs> พี่พักกี้อินขิงมาอีกแล้ว
ค่ะ
คืนนี้อินซีเหล็กไม่ต่ำกว่า สี่หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวรอดูผมเชียร์ฮังการีคืนนี้
เออดิฉันสงสัยจังเลย ทั้งคุณกระปุกแดง
ว่า
คุณพักเคอีน
อืม
และหลายท่านเลย เขาได้นอนกันบ้างหรือเปล่า ดิฉันเปิดมาดูตอนไหนก็คือยังติดตามอยู่
เขาไม่ได้หลับได้นอน อืม ยังไงก็พักผ่อนกันบ้างนะครับพี่ๆผมเป็นห่วงสุขภาพพี่ๆนะครับติดตามตอนสร้อยตลอดเลยแล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ตอนเข้าดำเนินรายการตอนบ่ายโมงนะ
อืม <chuckles> จริง ค่ะ ค่ะ
คุณเสรีน่ารักมากเลยบอกว่าติดตามจอสร้อยมานานแล้วแล้วก็พิมพ์เข้ามาทักทายกันใน
อืม น่ารัก
YouTube แล้วก็บอกว่ามีทั้งโหลดแอปพลิเคชันจอสร้อยไว้แล้วด้วยแล้วก็ติดตามใน
อืม ค่ะ
YouTube ตลอดตลอดเลยขอบคุณมากนะครับผมคุณระพีก็มาแล้วนะสวัสดีครับบอกว่าเสมาใส่เสื้อเหมือนพนักงานประจำห้องดับจิต
ค่ะ โอ้โฮ ใช่ อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ยนี่ยังดีนะเขายังให้ผมเป็นพนักงานนะไม่ให้ผมไปเป็นศพนอนอยู่ในห้องดับจิตเนี่ยคุณระพีนี่อืมนะคุณอาร์มบอกว่าหันซ้ายเหมือนพี่จองหันขวาเหมือนคันแลนหันหลังนึกว่าแบมแบมพอหันหน้ามาอ้าวพี่เสมานี่เอง
อืม อืม อา ไหน ๆ ๆ หันซ้ายสิ หันซ้ายหันซ้ายเหมือนพี่จองหันขวาเหมือนคัลแลนหันหลังเหมือนแบมแบมงงไปหมดแล้ว
หันหันซ้าย อืม หันขวา อืม หันหลัง อืมพอหันหน้ามาเสมานี่นาเออสวัสดีคุณภูผาอีกรอบนะฮะบอกว่าข้าน้อยชอลิ้วเฮียง
เออ เออ ค่ะ <chuckles> โอ้โฮ แต่ละคน แต่ละคน
ไปละเราออกแนวหนังจีนกันแล้วตอนนี้
ค่ะคุณต้องเหาะมาแล้วล่ะ อย่างเงี้ยนะ
เออ เดี๋ยววันหลังมีวิชาตัวเบามาเดี๋ยววันหลังผมจะโรยเอาสลิงมาเลยนะแล้วก็โหนมาเลยทุกวันพุธดีไหมโหนมาจากข้างหลังเลยมาตึกหลังเลย
ค่ะ อ้าวเหรอจริงเหรอ? โอ้ เป็นทาร์ซานเลยนะ ถ้าอย่างงั้นน่ะ
สไปเดอร์แมนก็ได้ไหมแหม
<chuckles>
สวัสดีคุณสุรินทร์อีกรอบนะครับบอกว่าคืนนี้โครเอเชีย
ค่ะ
สองศูนย์ค่ะอ๋อดูบอลกันใช่ไหมนอนดึกกันนะรักษาสุขภาพด้วยนะทุกคนนะฮะ
อื ม ค่ะ <chuckles>
เอามาดูสภาพการจราจรกันหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ก่อนที่จะไปออกไปท่องยุทธภพกันไกลกว่านี้นะฮะเรากลับมาที่ในกรุงเทพมหานครของเรานะครับจตุรทิศมุ่งหน้าศรีอยุธยาต่อเนื่องพญาไทตอนนี้ชะลอตัวแล้วเพชรบุรีแถวหน้าห้างยังมีปริมาณรถสะสมอยู่พญาไทหนาแน่นนะครับก่อนถึงซอยรางน้ำมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกพญาไทช่วงแยกปทุมวันยังชะลอตัวได้ตามรอบไฟส่วนทางด้านของราชวิถีด้านที่มาจากแยกตึกชัยนะครับจะมุ่งหน้าเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจุดนี้นะครับชะลอตัวแล้วฝั่งกลับกันหนาแน่นก่อนถึงแยกสังฮีจุดนี้แต่ว่าด้านบนสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮียังพอเคลื่อนตัวได้ฝั่งขาเข้ามีปริมาณรถมากกว่านะครับสะสมก่อนถึงเชิงทางขึ้นเล็กน้อยส่วนฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้ครับทางฝั่งของสะพานพระรามแปดช่วงนี้ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับรวมไปถึงด้านของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ายังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับฝั่งสะพานพระปกเกล้าสะพานพุทธขาออกเริ่มหนาแน่นนี่ครับสองสะพานนี้ใกล้เคียงกันเริ่มเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วส่วนฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้ครับด้านของฝั่งประชาธิปกที่แยกบ้านแขกยังชะลอตัวฝั่งที่มาจากวงเวียนใหญ่ผ่านพ้นจุดนี้ไปดีขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับชะลอตัวก่อนถึงกลางสะพานส่วนฝั่งกลับกันยังคล่องตัวนะครับสาทรเหนือยังเคลื่อนตัวได้นะครับสาทรใต้ชะลอตัวแยกนรินทร์แยกสาทรสุรศักดิ์นะครับด้านบนสะพานพระรามสามยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับส่วนของสะพานกรุงเทพฝั่งที่จะข้ามมาถนนตกไม่มีปัญหาฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปบุคโลได้ตามรอบไฟในจุดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะตอนนี้เมื่อสักครู่เห็นแวบๆเท่าทานลกก็มาเอาเข้าไปนะฮะ
อืม
จิวแป๊ะธงใช่ไหมอืมเอาเข้าไป
ค่ะดิฉันรู้จักแต่หวังเฉาหมาฮั่นจงหงจงหู <chuckles> รู้จัก
ผมเป็นจันเจ้าแล้วทั้งนั้นอ่ะอืม
อา เจินเจา เจินเจา ประหารหัวสุนัข
ไปไกลละเราออกท่องยุทธภพกันไปไกลแล้วนะอ่ะกลับมานะทุกคนกลับมา
<laughs> อ๋อดิฉันดูนะสมัยก่อนดูนะ เปาบุ้นจิ้นเนี่ยต้องดูทุกวันเลยอะ ดูกับคุณพ่อ
ปาวุ้นจินชอบกินอะไร อ้าวงงเปาวุ้นจิ้นชอบกินอะไร
กินอะไรอะ
นี่ด้านนอกตอบเสียงดังเลยนะ
ค่ะ
ไข่เต่าไม่เคยไม่เคยร้องเหรอตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่อะ
เป่าบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบอมโอเล ไม่คุณไม่เคยร้องเหรอคุณ
<laughs> ไม่เคย
คุณผ่านช่วงชีวิตวัยเด็กมาได้ยังไงเนี่ย
ไม
คุณเกิด่ มาแล้วคุณโตเลยเหรอ
ไม่ ไม่เคยได้ยินอะ
คุณ ไม่เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
เราเกิดคนละยุคกันเราเกิดคนละยุคกันนะฮะ
เออ มีเพลงแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ
อ้าวข้ามข้าม
<chuckles> โอเค
คุณสวัสดีพี่วันวังรักด้วยนะครับนี่ฮาน้ำตาไหลมาเลยนะฮะ
ๆค่ะ เออ
คุณพระเกอินบอกว่าคุณเสมาเชียร์ทีมกระทิงดุจะดุจริงไหมคะนี่วันศุกร์พบอิตาลี
ค่ะ อืม
อิตาลีก็แค่สปาเกตตี้ป่ะพี่พระเกอินสปาเกตตี้มักกะโรนีป่ะเออเคี้ยวอร่อยเลยแหละกระทิงผมอ่ะเดี๋ยวจะเคี้ยวมักกะโรนีจะเคี้ยวสปาเกตตี้ให้ดู
ค่ะ ค่ะ
อืมนะฮะคุณภูผาบอกว่าวรยาคือ เหล่าไทยๆอะฮะใช่ไหมผมออกเสียงถูกไหมเหล่าไทยๆอย่างนี้เหรอแปลว่าอะไรอ่ะคุณภูผารู้อายุเลยครับลุงเสมาเอออ่ะนะ
เหล่า เหล่า เหล่าไท่ไท่
อ่านว่าอะไร ผมออกเสียงถูกไหมเหล่าไทยๆปะ
ไท่ คืออะไรอะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเหล่านี่ก็คือขั้นกว่าปะ
ไม่รู้ <laughs> โอ๊ยงง
อ้าวอย่างอย่างอาม่าเนี่ยก็คืออาม่าปกติใช่ไหมเหมือนเป็นแบบคุณย่าคุณยายใช่ไหมที่เราเรียกอาม่าแต่ว่าถ้าเหล่าอ่ะ
เออ เออฉันต้องเจอดิฉันต้อง search เลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ถ้าเหล่าเนี่ยคือคือมากกว่าใช่ไหมคือขั้นกว่าใช่ไหมอ้าวใครมีความรู้เรื่องภาษาจีนกันครับวันนี้ ใครมีความรู้เรื่องภาษาจีนนะฮะระหว่างที่รอคุณวรยา search อยู่นะฮะใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมคำว่าเหล่าเนี่ยคือมากกว่า
เหล่าแปลว่าเก่าแก่
เนี่ยเห็นไหมมากกว่าอาม่าอย่างเหล่าม่าเนี่ยแสดงว่ามีอายุที่มากกว่าอาม่าเรา
เออ โอ้ ดิฉันไม่รู้อะ
ใช่ปะ
ดิฉันไม่ใช่คนเชื้อสายจีนน่ะ
เนี่ยแล้วก็มาทิ้งไว้ให้งงอย่างเงี้ยคุณภูผาเนี่ยแล้วก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้นะ
เออ <laughs> เหล่า ไท่ไท่ แปลว่าอะไรอะ ไท่ไท่
เออไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอเขามาเฉลยแล้วกัน
เอออา ๆคุณคุณคุณรายงานไป ดิฉันหาข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งนะ ดิฉัน ส
อ่ะขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวปล่อยให้คุณวรยาเขา
ข้องใจ
search อยู่นะเขาข้องใจอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพการจราจรกันต่อเนื่องเลยทางฝั่งของสุขุมวิทตอนนี้เริ่มชะลอตัวนะครับไม่ว่าจะมุ่งหน้ามาทางด้านของพระโขนงนะได้ตามรอบไฟฝั่งกลับกันหนาแน่นเข้ามาพร้อมพงต่อเนื่องมาทางด้านของแยกอโศกสุขุมวิทฝั่งรัชดาภิเษกที่ท้ายเริ่มยาวนะครับอยู่บริเวณก่อนถึงหน้าสวนเบญจกิติมุ่งหน้ามาทางด้านของบริเวณช่วงแยกอโศกสุขุมวิทยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับส่วนฝั่งกลับกันเนี่ยเคลื่อนตัวได้ดีกว่านะไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรเท่าไหร่นะครับสำหรับจุดนี้ด้านของแยกพระรามเก้ามุ่งหน้ามาแยกอโศกเพชรบุรีเคลื่อนตัวช้าแล้วหนาแน่นแล้วส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟบริเวณแยกพระรามเก้าผ่านพ้นจุดนี้ไปเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นถนนเพชรบุรีมุ่งหน้ามาคลองตันตอนนี้ท้ายแถวเริ่มสะสมแล้วนะครับต่อเนื่องพัฒนาการมุ่งหน้าไปตัดซอยพัฒนาการสิบเจ็ดก่อนหน้านี้คุณสมเกียรติแจ้งเข้ามาบอกว่ามีอุบัติเหตุนะครับบริเวณจุดดังกล่าวยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่ส่วนฝั่งกลับกันไม่มีปัญหาครับจะเริ่มชะลอตัวบริเวณช่วงเพชรบุรีฝั่งขาเข้าตัดเอกมัยต่อเนื่องทองหล่อมุ่งหน้าไปทางด้านของพร้อมพงษ์จุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับได้คำตอบอย่างคุณวรยา
อ๋อ
นะ
<laughs> ยังไม่ได้ ยอะไม่รู้เหมือนกันน่ะเอา
ยังไม่ได้เลย อ่าทักทายใน TikTok ด้วยนะครับคุณ
อ่ะคุณภูผาต้องมาเฉลยแล้วนะ
เออคุณภูผาคุณหายไปไหนเนี่ยคุณทิ้งไว้ให้งงๆแล้วคุณก็จากไปนะสวัสดีคุณ ดี วาย ยู ด้วยนะครับส่งอีโมจิน่ารักเลยนะมาให้ทาง
ค่ะ
TikTok ของเรานะครับขอบคุณมากๆนะฮะคุณรพีบอกว่าสอบถามหน่อยเสมาถ้าใครเอาสติกเกอร์หรือพวกเอาแผ่นทองมาแปะปิดบังเลขทะเบียนผิดกฎหมายไหมเห็นบ่อยมากฝากร้องเรียนด้วยคนเออจริงๆไม่ได้นะ
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะเป็นการเขาเรียกว่าแบบมันเห็นแบบป้ายทะเบียนไม่ชัดเจนนะบางคน
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ ปิดบังซ่อนเร้นอำพราง
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
นะไม่ได้ไม่ได้สวัสดีพี่หนุ่มร่มเกล้าครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับคุณเสมาและคุณวรยาคนสวยและคนหล่อ
เอ้ย
สวัสดีครับพี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มดูไอ้นี่ป่ะดูกระบี่ไร้เทียมทานป่ะ
ดูครับผม
เอ๊ะเห็นไหมมีแต่คนดู
เออ
โอ้โหสุดยอดเลย
พระเอกชื่ออะไรพระเอกชื่ออะไร
ปาขีเช่าเฉียน
ฮะ
ใช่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 
เหรอ แล้วนางเอกชื่ออะไรอะคะ
เออ
นี่คุณ
นางเอกนี่จำไม่ได้ครับเพราะไม่ไม่สนใจนางเอกครับผม
คุณจะไป คุณจะไปร่วมเขียนวรรณคดีกับเขาหรือไงเลยคุณสอบ
ก็ดิฉันอยากจะเป็นนางเอก คุณเป็นพระเอกแล้วดิฉันขอเป็นนางเอกได้ไหมล่ะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มร่มเกล้าเป็นไงบ้างครับปล่อยทิ้งคุณวรยาเขาไหมร่มเกล้าเป็นไงบ้างพี่หนุ่ม
ว่าไงนะ
ร่มเกล้าร่มเกล้าเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมอยู่สิรินธรครับผม
อ๋อเป็นยังไงบ้างพี่
ค่ะ
ถนนสิรินธรทั้งเข้าทั้งออกดีครับตอนนี้ผมเลี้ยวเข้ามาตรงถนน จรัญสนิทวงศ์แล้วนะครับ
ครับ
กำลังจะ
ค่ะ
ผม
มุ่งหน้าไปที่พระปิ่นเกล้า
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ก็รถเคลื่อนตัวได้ช้าหน่อยฮะรถเยอะอยู่เป็น
อ๋อ
ค่ะ
นั่นแบบนี้
ครับ
ส่วนกลับกันขาออกดีครับผม
อ๋อยังไม่ติดเนอะ
ค่ะ
ครับไม่ติดครับ
มีฝนไหมพี่หนุ่มแถวนั้นนะ
ร้อนครับผมเปรี้ยงเลยแดดกำลังสวยเลยแดด
ไม่มีฝน อ๋อ ครับผม
ตากผ้าดีนะคุณซักผ้ายัง
ซักเรียบร้อยแล้วพี่ซักตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะที่เปียกฝนน่ะ
อย่าให้ผิดอย่าให้ผิดเขาเรียกอะไรผลงานจะต้องมี
เออ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่บ้านโกรธนะ
ใช่โกรธโกรธมากด้วยเวลาไม่ทำอะไรเนี่ยเวลาทำอะไรขัดใจก็ไม่ได้ด้วยอืม
ใช่ใช่ไม่เหมือนคุณวรยาคุณ
ใช่
ค่ะ
ใช่
วรยาก็ใช้เก่งงาน
<laughs> รู้ได้ไงเนี่ย เหมือนอยู่ข้างบ้านเลยนะเนี่ย
เออ
ไม่มีพายกระซิบครับ
อ๋อครับผม
ผมผมว่าคนสวยนี่ผมว่าจะชวนเอ่อหาคนไปประกวดมิสแกรนด์ไชน่านะเนี่ย
รอ
อ่าคุณไปไหมคุณวรยา
ค่ะ
มิสแกรนด์ไชน่า
วรยาไม่มีเชื้อจีนเลยอ่ะ
อ่างั้นเปลี่ยนเป็นมิสแกรนด์อ่ามิสแกรนด์เชียงเม้งแล้วกัน
<laughs> เชงเม้งเลยเหรอ
เออดีนะ
ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนแกรนด์ไชน่าไม่เอาก็เอาแกรนด์เชียงเม้งแล้วกัน
เออ เออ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 ถูก
ประกวดมีใครประกวดกับวรยาไหมเนี่ย
เออ
<laughs> ต่อเล่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เที่ยวสนุกสนุก
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้พี่หนุ่มขอบคุณมากพี
ขอบ่คุณครับสวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะได้
<laughs> นี่ดิฉันรู้ละคุณภูผาบอกว่าคือสตรีชั้นสูงแต่ดิฉันเข้าไปดูนะคือเขาบอกเป็นภรรยาของเจ้านายเนาะอันนี้คุณภูผาบอกว่าเป็นสตรีชั้นสูงในราชสำนักจีนนะ
ฮะ อ่ะเขาบอกมาแล้วบอกมาแล้ว อืมอืมอืม อืม อืมอ่ะแล้วก็คุณพักเกอินให้ข้อมูลมาด้วยนะฮะบอกว่าเหล่าซิกแปลว่าคนซื่อค่ะภาษาแต้จิ๋ว
นี่ นี่เราเรียนภาษาจีนในรายการ HEY TRAFFIC แล้วเนี่ย <laughs> เออ
อ้าวทำไมอ่ะปรากฏการณ์ใหม่มิติใหม่ของการรายงานจราจร
เออดีดีดี
สวัสดีคุณสุรินทร์คุณพักเคอินพี่วันบางรักคุณรพีส่งท้ายนะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะ
ค่ะ อ้าวจริงเหรอทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
อ่ะจริงสิ
แน่นะ
อันแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
อะไม่อยู่สิ
พักไหมล่ะ
พักสิ จะจบเพลงอยู่แล้วนะฮะอ่ะคุณอภินันท์สอบถามมาอ่ะเดี๋ยวดูให้ส่งท้ายนะบอกว่าเส้นทางบางใหญ่รัตนาธิเบศขึ้นทางด่วนเป็นไงบ้างครับห้าแยกลาดพร้าวโอเคเดี๋ยวผมดูให้ส่งท้ายนะครับเส้นกาญจนาภิเษกมุ่งหน้ามาต่างระดับบางใหญ่ยังใช้การได้นะฝั่งขาเข้ายังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับนี่จุดนี้นะครับบริเวณช่วงต่างระดับบางใหญ่ต่อเนื่องถนนรัตนาธิเบศนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกแครายขึ้นทางด่วนงามวงวานตอนนี้ยังใช้การได้อยู่นะครับทางพิเศษศรีรัตน์นะครับจากช่วงแถวงามวงวานที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของหมอชิดโดยรวมก็ยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางมีชะลอตัวเล็กน้อยนะครับบริเวณจุดดังกล่าวผ่านพ้นช่วงบริเวณโค้งหมอชิดมาเล็กน้อยแต่โดยรวมยังไม่ติดขัดยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับยังโดยรวมยังถือว่าใช้การได้อยู่นะครับบริเวณช่วงห้าแยกลาดพร้าวตอนนี้ยังเคลื่อนตัวได้นะจะไปสะสมด้านของพหลโยธินก่อนถึงแยกรัชโยธินนะครับท้ายแถวยังไม่กระทบถึงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับอ่ะทั้งหมดก็เป็นภาพรวมการจราจรที่คุณอภินันท์สอบถามมาดูให้ทิ้งท้ายนะช่วงนี้หมดหมดเวลาแล้ว
ค่ะอ่า ค่ะ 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 ค่ะอุ๊ย
นะ
ว้าย ดูสิ ไปต่อ
โธ่อย่าร้องเดี๋ยวท่านจะเลี้ยวมองดูเราจันไม่มองแล้วจันไม่มองจันไม่มองน้องก็ไม่ให้ผมร้องสลับกันปะผู้หญิงกับผู้ชาย คุณจะต่ออีกเพลงนะจบอีกเพลงคุณก็ไปต่ออีกเพลงแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ไปเนี่ยหมดเวลาแล้วต้องตะโกนดังๆไหมว่าหมดเวลาแล้ว
ตัว ตัว ตัวเองร้องเองเลย
เขามีสายรออยู่หลังสปอตเนี่ยไปแล้วหมดเวลาแล้วขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ Hey Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา